อยู่ซะนานเลยอะแดนสวรรค์ไม่ได้เห็นมานานแล้วสินะ แดนสวรรค์ดูเหมือนจะมีคนเมืองที่อยู่ผู้คนอาศัยอยู่บนเกาะลอยฟ้าขนาดที่ลอยอยู่บนฟ้านี้ แล้วการตรวจการในครั้งนี้ดูเหมือนคนของสวรรค์แดงก็จะมาด้วยนะ พวกเราเคยพบกับข่าวสวรรค์ใช่ไหมจะให้ความรู้สึกแบบนั้นกันนะ รู้สึกตั้งตารอเลยเนาะ ไม่มีตัวตนเช่นนั้นอยู่ในชาติก่อน เพราะงั้นรู้สึกสนใจมันนิดหน่อย แต่ว่าเรื่องนี้เป็นที่ควรจะยินดีหรอ ของอย่าง artifact และกล่องรับสินจูมเป็นของที่ถูกสร้างขึ้นโดยแดนสวรรค์เพราะงั้นอาณาจักรต่างๆบนพื้นโลกได้รับสนับสนุนสิ่งนั้นและปกป้องชีวิตของพวกตนเองจากสัตว์ศิลาเวท แต่ว่าสิ่งนั้นไม่ได้ให้ฟรี มีส่งบรรณาการกลับไปเป็นพืชพันธุ์และการเกษตร และวัตถุดิบอุปกรณ์ของพื้นโลกจำนวนมาก อาณาจักรบนพื้นโลกถ้าหากไม่ทำเช่นนั้นจะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ อย่างน้อยอาณาจักรนี้มีชนชั้นปกครองอย่างราชวงศ์และขุนนางทำหน้าที่อยู่ แต่ว่าจะบอกว่าแดนสวรรค์จัดการเรื่องพวกนั้นและควบคุมพื้นโลกโดยตรงก็สามารถคิดได้เช่นนั้น การที่มีชาวแดนสวรรค์เดินทางมาด้วยกันในการตรวจสอบจากราชวงศ์ส่อแววได้ว่าฝ่ายแดนสวรรค์พยายามควบคุมอาณาจักรนี้อยู่โดยตรง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เผลอคิดภาพรวมเกมการเมืองโดยนิสัยในชาติก่อนไปซะแล้ว ฉันที่ตัดสินแล้วว่าจะใช้ชีวิตเป็นอัศวินฝึกหัดในแนวหน้าตลอดทั้งชีวิตเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกัน แต่ว่าไม่อยากให้มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับครอบครัวและยูมิวที่เป็นบ้านเกิดนี้ สมมุติว่าถึงเวลานั้นจะสำแดงพลังนี้ ว่าแต่ลานิทำอะไรอยู่อะอธิษฐานน่ะ ได้ยินว่าถ้าเห็นแดนสวรรค์แล้วจะสมหวังน่ะ เชื่อเรื่องพวกโชคลางด้วยเหรอ ขอเผื่อไว้ก่อนนะขอเผื่อไว้ก่อน เอ้า ถ้างั้นคิดเองก็มีเรื่องปรารถนาไหมล่ะช่วยไม่ได้แฮะ ขอให้ได้ต่อสู้กับคนที่แข็งแกร่งที่น่าขบเคี้ยวด้วยค่ะ ฉันอธิษฐานว่าขอให้ท่านพี่ลาฟาแข็งแกร่งไปนะคะ เพราะท่านพี่ลาฟาไม่ค่อยส่งจดหมายมามากนัก หลังราฟาเอลจบการศึกษาเป็นอันดับหนึ่งในโรงเรียนอัศวินก็อยู่ทำงานต่อในฐานะอัศวินที่เมืองหลวง งานค่อนข้างยุ่ง จึงไม่สามารถกลับมาที่เมืองนี้ได้ แล้วคิดล่ะ ขออะไรเหรอ ขอว่าให้ได้ต่อสู้กับศัตรูที่แข็งแกร่งค่ะ คิดมีจิตวิญญาณของนักรบสถิตอยู่ในร่างของนางสวรรค์จริงๆแล้วนะ ไม่ปฏิเสธว่าของคิดห้ามสมหวังการสมหวังเรื่องนั้นคือจะมีเรื่องอะไรสักอย่างเลวร้ายเกิดขึ้นน่ะ แบบนั้นน่ะไม่แฟร์เลยนะ ถ้างั้นควรจะขอเรื่องที่นั่นน่ารักมากกว่านี้ เช่นอยากมีคนรักแสนพิเศษนะ ไม่จำเป็นอย่างที่คิดจริง ๆ เรื่องนั้นไม่เอาหรอกแต่เราเล่นสิจิตสำนึกของฉันยังคงเป็นผู้ชายอยู่นะเว้ยนั่นสินะ อยากให้คิดเป็นคนรักกับคนที่ฉันไม่รู้จักไม่เอาหรอก ถ้าจะให้ยอมรับได้ละก็มีเพียงแค่ท่านพี่ลาฟาเท่านั้นน่ะรักของท่านพี่ลาฟาเองก็ไม่เอาใครอื่นนอกจากคิดละนะ ช่างเป็นอะไรที่น่าขนลุกจริงๆเลยอ่ะ ฉันไม่มีความคิดอะไรเช่นนั้นหรอก เอาล่ะกลับกันเถอะ แหม วิเศษจัง สวยเลยจ้ะ ช่างสวยจริงๆเรากับกระโดดออกมาจากภาพวาดเลยอ่ะ ทุกคนกำลังมองคิดอยู่นะ และนี้ขอฟังนิดนึงนะทำไมล่ะ ทุกคนกำลังมองอยู่ เพราะงั้นไม่ซ่อนจะดีกว่านะเพราะเป็นแบบนั้นยังไงล่ะ โหอยากเอามาแต่งงานด้วยจัง น่ารักทั้งคู่เลยอะสายตาจากผู้หญิงโอเค แต่ว่าสายตาจากผู้ชายที่แฝงความใคร่มันรุนแรงเกินไปอ่ะเพราะรูปลักษณ์ภายนอกที่เป็นผู้ใหญ่ทำให้เจ็บปวดงั้นหรอ ช่างน่ารักจริงๆเลยอ่ะ พอลอง image แบบธรรมชาติก็รู้สึกแบบนี้แหละสำหรับฉันในชาติก่อนหากมีผู้หญิงสวยอยู่ ฉันก็เคยถูกดึงดูดสายตาอยู่หรอกแต่ว่าพวกเด็กสาวในตอนนั้นคงรู้สึกแบบนี้ละมั้งทำเรื่องเสียมารยาทไปซะนี่พอได้ยินเคียงข้างคิดแล้ว ฉันเนี่ยดูเด่นขึ้นเยอะเลยนะ ไม่ใช่แบบนั้นหรอก เธอน่ารักที่สุดเลยนะ ฉันรู้สึกประทับใจเลยล่ะและนี่เนี่ยตัวเล็กๆในตอนนั้นเติบโตขึ้นขนาดนี้แล้วอ่ะ <laughs> อะไรกันนั่นเหมือนกับท่านพ่อและท่านแม่เลยนะท่านลาฟาเนียท่านอิงกฤษทั้งสองท่านน่ารักมากเลยค่ะขอบคุณนะเอลดาขอบคุณค่ะ เธอคือเอลดาทำหน้าที่เป็นหัวหน้ากองอัศวินในกองอัศวินของเมืองนี้แม้จะเป็นสาว ต้องออกไปทำศึกที่ห่างไกลในเวลาเช่นนี้ท่านลุกเองก็มีช่วงเวลาที่ไม่ดีนะคะ
งั้นเชิญเข้าด้านในค่ะ ท่านมาร์ควิสกำลังรออยู่ค่ะ กรุณาเข้าไปให้สนุกนะคะ แต่ว่าบอกเผื่อไว้ก่อน ช่วยกรุณาระมัดระวังโดยรอบเอาไว้ก่อนด้วยค่ะ เพราะได้ยินข่าวลือในสังคมว่ามีพวกกองโจรที่ต่อต้านแดนสวรรค์อยู่ค่ะ เพราะถ้าหากมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านทูตแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่เลยค่ะ มีนิสัยขี้กังวลจังเอต้ายูเวลเป็นเมืองบ้านนอกนะ เรื่องแบบนั้นเป็นเรื่องในสังคมที่แตกต่างกันนะลานี้ท่านพ่อก็ไม่อยู่ เอลด้าซังก็มีหน้าที่รับผิดชอบอันใหญ่หลวงนะ ให้ความร่วมมือเถอะนะ งั้นเหรอ หมายความว่าจะบอกว่าเชื่อมั่นในฝีมือของพวกเราสินะ แน่นอนค่ะ ทั้งสองท่านขอรบกวนได้เถอะนะคะ ท่านพ่อ ท่านมาร์ควิทโอ้ทั้งสองคนเหมาะมากเลยนะ เป็นดอกไม้ที่เหมาะกับงานนี้คืนนี้เลยนะ ขอให้แนะนำให้รู้จักลาฟาเนียลูกสาวข้ากับอิงกฤษหลานลูกสาวของข้า
โอ้ พวกเธอคือเหล่าน้องสาวที่ราฟาเอลเคยพูดถึงสินะ ช่างน่าเอ็นดูจริงๆนะครับ ยินดีที่ได้รู้จักลาฟาเนียค่ะ ชื่ออิงลิชขอฝากด้วยค่ะท่านลีออนทางด้านนี้ดูเหมือนว่ากำลังทำงานอยู่ร่วมกับราฟาเอลนะ โอ้อัศวินศักดิ์สิทธิ์หมายความว่าได้รับอนุญาตให้ใช้ artifact สูงสุดสินะ หรือก็คือผู้ชายคนนี้ก็เป็นผู้ครอบครองรูนพิเศษ ก็นะ อยากจะประลองด้วยให้ได้เลยล่ะ กำลังคิดอะไรที่ไม่เข้าข้างอยู่ใช่ไหม แต่ขอโทษทีนะ ที่คนที่มาเป็นฉันน่ะถ้าตามเดิมควรที่จะมอบหน้าที่ให้ลาฟาที่จะกลับมาบ้านชั่วคราวแต่ว่าเจ้านั่นมีงานยุ่งเลยไม่สามารถมาวางมือได้น่ะแม้สำหรับฉันเนี่ยถือว่าได้ผลประโยชน์ที่ได้พบกับเหล่าเด็กสาวที่น่ารักขนาดนี้เลยนั่นเนี่ย
ลีออนซังเนี่ยเป็นคนน่าสนใจนะคะ และทางด้านนี้คือท่านชิโอนี่ผู้ตรวจการ แล้วคุณหนูแสนสวยฝากตัวด้วยนะ กับนั่นทูตที่มาจากแดนสวรรค์อยู่ทางนั้น เอ๊ะ นั่นมัน ไม่เจอกันนานนะอิงเกรสอิงเกรสท่านลาเอลลาเอลผมกลับมาแล้วขอโทษนะครับที่หายไปนานนะ
ไม่ เจอกันนานนะ ท่าน
พอดีบางทีก็ขี้เกียจประมาณว่าแบบอยากทำก็ทำไม่อยากทำก็ไม่ทำ <laughs> เอาเป็นว่าทุกคนก็รอผมไปเถอะผมอยากทำผมก็ทำอะถ้าคิดถึงผมก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคน <laughs> แต่ถ้าผมทำให้อีกยังไงผมก็ทำอยู่แล้วน่ะก็ทำไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ แล้วก็เอาเป็นว่าถ้าผมพากย์ไม่ดียังไงก็ช่วยติแล้วก็ชมมาให้ผมด้วยนะ ผมจะได้ปรับปรุงสักหน่อย ถ้าอยากได้ให้เป็นเสียงผู้หญิงเลยก็ต้องรอแฟนผมมา แฟนผมอยู่ไกลฮะ เดี๋ยวให้มันมาช่วยพากย์ผมด้วย เพราะว่าอะไรรู้ไหม ดัดเสียงเหนื่อยจริงครับเหนื่อยจริง ผมไม่อยากดัดเสียงแล้วอยากให้แฟนมาช่วยพากย์ถ้าจะให้แฟนมาช่วยพากย์คุณจะว่าอะไรผมหรือเปล่าไหมหรือพวกคุณชินเสียงของผมไปแล้ว <laughs> ขอจบการบ่นในคลิปไปแค่นี้แหละ ผมเมื่อยปากแล้ว